สวัสดีครับผมประจักษ์ มวงศานะครับกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ เราก็จะมีเรื่องราวที่เป็นประเด็นร้อนเป็นเรื่องข่าวดังเป็นเรื่องข่าวใหญ่หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลหรือคณะบุคคลหรือเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นนะฮะผ่านทางรายการคุยเคาะเจาะเวลาหาอดีตนะครับ วันนี้เราพบกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับซึ่งก็เป็นวันครบรอบ หก ปีสำหรับเหตุการณ์รัฐประหารก็คือการยึดอำนาจนะครับ โดยคสช.ก็คือคณะรักษาความสงบเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งก็มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับตอนนั้นท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะฮะก็นำทีมนะครับในการยึดอำนาจจากรัฐบาลรักษาการของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะ โดยในขณะนั้นคนที่ทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะฮะ ก็เป็นเรื่องราวที่กลับมาครบรอบ หก ปี สำหรับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งนะครับในวงการการเมืองในบ้านเรา และก็เป็นเรื่องที่มีการเล่าขานมีการพูดถึงกันเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะฮะ คือสาเหตุสำคัญเนี่ยเราคงไม่มาพูดถึงแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเห็นต่างเรื่องการเคลื่อนไหวนะครับของกลุ่ม ของกลุ่มพลังนอกสภาซึ่งก็เป็นแนวร่วมของพรรคการเมืองนะฮะก็เรียกได้ว่ามีการก่อวอร์ดมีการรวมตัวมีการเคลื่อนไหวมีการส่งสัญญาณนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็นำไปสู่เหตุการณ์การชุมนุมที่ประชาชนโดยทั่วไปมักจะเรียกขานกันว่าเป็น เป็นงานกีฬาสีนะครับเพราะว่าแดงกับเหลืองเนี่ยก็สู้กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนกระทั่งถึงการก่อกำเนิดของกปปสนะฮะก็ถือได้ว่านี่เป็นเหตุการณ์สำคัญประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของการเมืองในบ้านเรา วันนี้ไหนๆครบรอบหกปีนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้ผมก็เลยอยากจะนำ เรื่องราวเหตุการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันสำคัญก็คือวันนี้แหละเมื่อหกปีที่แล้วนะฮะซึ่งเป็นวันที่มีการประชุม เจ็ดฝ่ายนะฮะเป็นการประชุมเจ็ดฝ่ายเพื่อที่จะหาทางออกให้กับสถานการณ์ ซึ่งตอนนั้นก็เรียกได้ว่าตึงเครียดนะฮะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ประชาชนโดยทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้มีความสุขเพราะมันเป็นเรื่องของคล้ายๆกับเป็นการทดสอบเป็นการตรึงกำลังเป็นการเคลื่อนไหวนะฮะเป็นเรื่องของการใช้ฐานมวลชนนะครับในการที่จะ กดดันนะฮะเพื่อที่จะบีบบังคับนะครับให้ทางรัฐบาลเนี่ยทำตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ขณะเดียวกันนะครับในซีกของทางฝ่ายรัฐบาลเองก็เจอกับแรงกดดันนะฮะเจอกับแรงกดดันเพราะว่าการชุมนุมเคลื่อนไหวนะฮะของมวลชนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างยิ่งนะฮะการจะใช้ความรุนแรงในการที่จะดำเนินการก็แน่นอนที่สุดครับมันก็เข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ซึ่งข้อมูลข่าวสารหรือการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไปยังทุกมุมโลกเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างทันท่วงที ซึ่งก็ทำให้การที่จะตัดสินใจดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็แน่นอนที่สุดต้องคำนึงถึงผลดีผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นตามมาด้วยนะครับจนกระทั่งเมื่อไม่มีทางออกไม่มีที่ไปเนี่ยนะครับทางทหารที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นนะครับ ก็พยายามที่จะเข้ามามีบทบาทนะครับเพื่อที่จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้คำสั่งนะฮะใช้คำสั่งใช้อำนาจพิเศษเพื่อที่จะทำให้ บ้านเมืองเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้แต่ดูเหมือนว่าแต่ละฝ่ายแต่ละแต่ละขั้ว แต่ละกลุ่มเนี่ยก็ไม่ไม่ยอมในการที่จะเลิกลาก็คือไม่ยอมที่จะลด ข้อเสนอหรือว่าความต้องการของตัวเองลงนะฮะการถอยหลังคนละก้าวเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นนะฮะหรือถ้าถอยเนี่ยก็เป็นการถอยในลักษณะที่ไม่ได้ถอยอย่างอย่างตั้งใจหรือจริงใจ แต่ว่าถอยอย่างมีนัยยะนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการ ยื่นเงื่อนไขหรือว่าตั้งเงื่อนไข ใน สิ่งที่ตัวเองเนี่ยจะดำเนินการนะฮะเพราะฉะนั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะในฐานะของคนที่เข้ามานะฮะแล้วก็มีการประกาศใช้กฎหมายพิเศษนะฮะก็มีการ เชื้อเชิญนะฮะ หก หกฝ่ายนะฮะ ความจริงเนี่ย ก็รวมทั้งในส่วนของทางกกต.ด้วยใช่ไหมก็เป็นเจ็ดฝ่ายนะฮะ ก็มีการเชื้อเชิญกันมาความจริงเนี่ยเชิญมาครั้งแรก วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะแต่ว่าก็ยังตกลงกันไม่ได้นะฮะ ก็เลยให้กลับไปใหม่ แล้วก็นัดมาพบมหารือรวมทั้งฝากการบ้านนะครับให้มาให้คำตอบนะฮะในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม สถานที่ที่มีการหารือกันเจ็ดฝ่ายก็คือที่สโมสรกองทัพบก ถนนวิภาวดีนะฮะ ซึ่งการประชุมหลักๆเนี่ยนะฮะการประชุมหลักๆในช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นเป็นไฮไลท์เป็นไคลแม็กซ์สำคัญเนี่ยก็มีขึ้นในช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสองโมงได้นะฮะประมาณสักบ่ายสองโมงได้ ซึ่งการประชุมเนี่ยในรอบแรกของการประชุมในในครั้งนั้นนะครับช่วงเวลาบ่ายสองเนี่ยนะฮะ พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้มีการถามนะฮะก็ได้มีการถามเรื่องการบ้านที่ฝากการบ้านไปห้าข้อ กับเจ็ดฝ่าย ให้คำตอบนะครับว่าตกลงมีข้อเสนออย่างไรนะครับอะไรที่จะทำได้อะไรที่จะทำไม่ได้ ก็ถือได้ว่าข้อเสนอจากเจ็ดฝ่ายเนี่ย มันก็ยัง แตกต่างมันก็ยังเดินไปคนละแนวทาง มันก็ไม่ได้สอดคล้องกันหรือไม่ได้มีช่องทางใดที่จะทำให้ประเทศชาติสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะฮะ เรื่องของ การเสนอทางเลือกนะครับให้ทางรัฐบาลเนี่ยลาออกนะฮะเพื่อที่จะนำไปสู่ ช่องทาง ที่จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยสามารถที่จะคลายล็อกสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้เนี่ย มันก็มีเหตุผลจากทางซีกของทางรัฐบาลรักษาการนะฮะซึ่งวันนั้นก็มีคุณชัยเกษมนิติสิรินะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะแต่ว่ามาในฐานะหัวหน้าชุดเจรจานะครับของทางซีกรัฐบาลนะฮะ ขณะที่ทางพรรคการเมืองก็มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจากประชาธิปัตย์นะฮะ แล้วก็มีแกนนำจากกปปสคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะฮะแกนนำนปชก็มีจตุพรพรหมพันธ์มีใครต่อใครอีกนะฮะ ก็ถือได้ว่าการประชุมใน รอบแรกนะครับในช่วงเวลาบ่ายสองโมงเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะ พบ ลู่ทางหรือว่าส่อเค้าในทางที่จะหาทางออกเพื่อที่จะทำให้เรื่องสถานการณ์เนี่ยมันยุติลงนะครับทำให้ประเทศชาติสามารถที่จะกลับมาเดินหน้าต่อได้นะฮะ สุดท้ายเนี่ยนะฮะสุดท้ายเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็เลยให้กปปสกับนปชเนี่ยไปหารือกันนอกรอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ใช้เวลาหารือกันประมาณสักสามสิบนาทีได้ ก่อนที่จะกลับเข้ามาสู่วงหารือชุดใหญ่นะฮะ คราวนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาสำคัญเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาประมาณสัก สิบห้านาฬิกากว่าๆ สิบห้านาฬิกาเกือบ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 ประมาณสักยี่สิบนาทีสามสิบนาทีราวๆนี้นะฮะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ เพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ถามตัวแทนจากในซีกของทางรัฐบาลนะฮะ บอกว่ารัฐบาลยืนยันว่าจะยังไม่ลาออกเช่นเดิมใช่หรือไม่นะฮะ คุณชัยเกษมนิติสิรินะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรียุติธรรมและก็เป็นหัวหน้าทีมในการเจรจาซีกรัฐบาลเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ลาออกนะครับ นั่นเป็นเหตุการณ์สำคัญนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่นำไปสู่การยึดอำนาจรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับและก็นำไปสู่ การเข้ามาของคสช.นะครับการออกแถลงการตั้งแต่ฉบับแรกนะฮะรวมไปจนกระทั่งถึงการ เข้ามาจัดการนะฮะมีการดำเนินการ หลากหลายขั้นตอนหลากหลายแนวทางนะครับที่ทางคสช.เนี่ยนำเข้ามาใช้เพื่อที่จะให้แต่ละฝ่ายนะฮะ ยุติบทบาทการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ให้ทางคสช.เนี่ยเข้ามาดำเนินการนะครับเพื่อที่จะหาทางออก ลดความขัดแย้งนะฮะ ช่วงเวลาสำคัญเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวรรคทองที่มีการพูดนะฮะ ในช่วงการประชุมรอบที่สองของวันนั้นนะครับช่วงเวลาประมาณสัก สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีหรือ สิบห้านาฬิกาประมาณสักเกือบเกือบสามสิบนาทีเนี่ย มันมีเหตุมันมีคำพูดอะไร มันมีวรรคทองอะไร ที่นำไปสู่ สุดท้ายเนี่ยเรื่องของการ ตัดสินใจนะครับในการที่จะยึดอำนาจรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยฮะ คือเอาก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดซึ่งเป็นบันทึกลับของ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมชัยศรีสุทธิยากรนะฮะอดีตกกตเนี่ยนะฮะ ซึ่งเขียนไว้ละเอียดมากนะฮะเขียนไว้ละเอียดยิบเลย ถึงขั้นใครนั่งอยู่มุมไหนท่าทีของแต่ละคนเป็นอย่างไรภาษามือภาษากายเป็นอย่างไรนี่เขียนอย่างละเอียดยิบเลย แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเอาอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ เรื่องประโยคประโยคที่เป็นวรรคทองแล้วก็สุดท้ายนำมาพูดถึงกันนะครับสื่อก็หยิบยกมานำเสนอผ่านสื่อนะฮะคนทั่วไปก็อ้าง สิ่งที่สื่อมานำเสนอก็กลายเป็นเวอร์ชั่นต่างๆเกิดกลายเป็นวรรคทองที่มีการพูดถึงกันนะฮะ เราไปดูกันก่อนก็แล้วกันนะฮะ ประโยคที่มีการพูดถึงกันเยอะโดยทั่วไปเนี่ยเป็นประโยคที่ว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผบ.ทบ.และเป็นคนที่เข้ามานะครับเพื่อที่จะจัดการใช้อำนาจพิเศษในขณะนั้น มีการถามว่านะฮะ รัฐบาลจะลาออก นะฮะจากการรักษาการได้หรือไม่ก็คือให้รัฐบาลเนี่ยลาออก คุณชัยเกษมก็บอกว่าลาออกไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลรักษาการ ต้องรอให้มีรัฐบาลใหม่กฎหมายระบุเอาไว้อย่างนั้น ถ้าลาออกก่อนเดี๋ยวจะมีความผิดเดี๋ยวจะมีการเกิดการฟ้องร้องในเชิงกฎหมายได้นะฮะพลเอกประยุทธ์ก็ย้ำบอกว่าไม่ลาออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นนาทีนี้ผมก็ต้องยึดอำนาจแล้วพวกคุณไม่ต้องไปไหนอยู่ที่นี่แหละนะฮะ อันนี้ก็เป็นวรรคทองที่เป็นการเผยแพร่ผ่านทางสื่อในช่วงแรกๆนะฮะ ก็คือนาทีนี้ไม่มีใครลาออกนาทีนี้ยังคงไม่มีใครลาออกนะฮะก่อนที่อีกประโยคนึงที่มาจากคำพูดของคนที่ ตัดสินใจรัฐประหารยึดอำนาจก็คืองั้นนาทีนี้ผมขอโทษที่ต้องยึดอำนาจ นะฮะ หลังจากนั้นมาเนี่ย ข้อความที่เป็นวรรคทองเนี่ยก็มีการพูดถึงกันนะฮะผ่านทางสื่อก็ดีผ่านวงเวทีสนทนาหรือว่าถกกันในเชิงประเด็นทางการเมืองสื่อก็มีการนำเสนอนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยคำพูดวรรคทองที่ว่าเนี่ย ในมุมของคนที่เกี่ยวข้อง ที่อยู่ในห้องนั้นนะฮะก็มีความเห็นหรือว่ายืนยันในสิ่งที่เป็นประโยคคำพูดวรรคทองเนี่ยแตกต่างกัน อย่างเช่นคุณชัยเกษมนิติสิริเนี่ยก็ยืนยันนะครับเจ้าตัวนี้ยืนยันมาหลายครั้งบอกว่าผมไม่ได้พูดคำว่านาทีนี้ยังคงไม่มีใครลาออกนะคุณชัยเกษมเนี่ยให้เหตุผลบอกว่านี่มันไม่ใช่ไม่ใช่สำนวนผมนะฮะผมบอกเพียงแค่ว่าลาออกไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลต้องอยู่จนกระทั่งมีรัฐบาลใหม่ หาไม่แล้วเนี่ยมันจะมีความผิดทางกฎหมายอาจจะถูกฟ้องร้องนะเจ้าตัวบอกไม่ใช่ไม่ใช่สำนวนของตัวเอง แต่คำพูดนี้น่าจะมาจากคำพูด ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่บอกว่างั้นนาทีนี้ผมขอยึดอำนาจนะฮะมันน่าจะมาจากตรงนี้แต่เอามาสลับแล้วมาเขียน มาเขียนกลายเป็นว่าคุณชัยเกษมบอกว่านาทีนี้ยังไม่มีใครลาออกนะเจ้าตัวบอกไม่ใช่นี่ไม่ใช่ สำนวนของตัวเองนะฮะ ขณะที่ทาง คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะซึ่งก็เป็นแกนนำนปชใช่ไหม ก็ออกโรงมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน นะฮะ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ มีการหยิบยกมากลายเป็นประเด็นที่พูดถึงกันต่อเพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยในการประชุม สภาผู้แทนราษฎร คุณวันมูหะมัดนอมทาเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นหัวหน้าพรรคประชาชาตินะฮะมีการพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ถามกลางกลางห้องประชุมสภาเลยนะครับ ถึงเรื่องเหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะ บอกว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดในวันนั้นนะแต่ไม่เคยมีใครพูดถึงเลย ก็คือก็คือคำว่าอะไร ก็คือคำว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกด้วยสำทับด้วยนะครับบอกว่าอย่าคิดสู้ผม ผมเตรียมการมาสามปีแล้วนะฮะนี่เป็นสิ่งที่คุณวันมูหะมัดนอมทาเนี่ยพูดกลางที่ประชุมเพื่อที่จะถามความชัดเจนนะฮะกลายเป็นประเด็นที่โอ้โหณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ออกมาสำทับบอกว่าใช่เป็นคำพูดประโยคนี้แหละนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นคำถามว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเป็นลักษณะของการเตรียมการหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นไปตามนี้ก็คือเตรียมการมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพราะถ้าเตรียมการมาสองสามมาสองสามปีนะเท่ากับว่ามีการเตรียมการหวังที่จะมีการยึดอำนาจหวังที่จะล้มรัฐบาลมาตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะคราวนี้คนที่ออกมาพูดนะฮะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณวันมูหะมัดนอมทาพูดก็คืออาจารย์สมใจศรีสุทธิยากร นะอาจารย์สมใจศรีสุทธิยากรเนี่ยเป็นกกตนะฮะตอนนั้นยังเป็นกกตอยู่ อาจารย์สมใจได้เขียนบันทึก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไว้อย่างละเอียดยิบเลยนะฮะ อิริยาบถภาษากายภาษามือหน้าตาใครนั่งตรงไหนเนี่ย อาจารย์สมชัยเนี่ยเขียนไว้ละเอียดยิบแม้แต่ก่อนที่จะถึงช่วงเวลาสำคัญเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็เข้าห้องน้ำนะฮะก็ยังพูดถึงบรรยายว่าตัวเองไปเข้าห้องน้ำไปเจอใครบ้างอะไรยังไงนะครับก่อนที่จะกลับมาถึงช่วงเวลาสำคัญนะฮะ สิ่งที่อาจารย์สมชัยพูดหลักใหญ่นะครับในบันทึกนี้นะฮะ ก็ยังย้ำว่าคุณชัยเกษมเนี่ยพูดคำว่านาทีนี้ยังไม่มีใครลาออกหรอกครับ นะฮะ ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยบอกว่าถ้าฉะนั้นผมไม่มีทางเลือก เพื่อให้บ้านเมืองสงบ นาทีนี้ผมขอยึดอำนาจนะนี่คือสิ่งที่ อาจารย์สมชัยเนี่ยบันทึกไว้นะครับในในบันทึกของอาจารย์สมชัย และก็ยืนยันว่าไม่ได้ยินคำพูดว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดคำว่าเตรียมการมาสามปีก่อนที่จะมีการรัฐประหาร คืออาจารย์สมชัยบอกว่าไม่ได้ยินคำพูดประโยคนี้นะฮะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ยังถกกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ว่าตกลงเนี่ยคำพูด ที่เป็นวรรคทองการตอบโต้กันระหว่างสองคนนะฮะในขณะนั้นคือคนหนึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนของรัฐบาลที่รักษาการอยู่กับอีกคนหนึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์นะฮะผู้บัญชาการทหารบกและเป็นคนที่ใช้อำนาจพิเศษในช่วงนั้นนะครับก็คงจะจับก็ได้อยู่ ใครพูดอะไรกันแน่นะครับแล้วจริงๆแล้วมีการท้าทายหรือมีการพูดคำว่าเตรียมการมาสามปีหรือไม่เพราะถ้าเกิดว่ามีการพูดนะฮะประโยคที่บอกว่ามีการเตรียมการไว้สามปีเนี่ยโอ้โหถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่านัยยะ หรือว่า ความถูกต้องนะฮะความชอบธรรมความเหมาะสมเนี่ยของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันก็จะมีคำถามตามมาทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมพาย้อนไปดูนะครับในบันทึกของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรก็แล้วกันนะฮะ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยพูดถึงนะฮะพูดถึงเรื่องของการประชุมนะฮะ ในรอบที่สองหลังจากที่ทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยให้นปชและกปปสเนี่ยไปคุยกันนะครับ สองฝ่ายนะฮะคุยกันสองฝ่ายประมาณสักสามสิบนาทีนะฮะ โดยอาจารย์สมชัยเขียนไว้ในบันทึกอย่างนี้ครับ บอกว่าเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทุกคนกลับมาอยู่ในห้องประชุม นะฮะ กกต.อีกสี่ท่านถามผมว่าผมไปไหนมาผมบอกว่าลงไปชั้นล่าง ท่านประธานถามว่าแล้วเป็นอย่างไรบ้างผมก็บอกว่าสถานการณ์ไม่สู้ดีวันนี้น่าจะมีเรื่องนี่ก็คือตอบประธานในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงประธานกกต.นะครับท่านบอกใจเย็นๆรอดูกันต่อไปเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งนะฮะ ก่อนการประชุมจะเริ่มต่อนายสุเทพและจตุพรได้เดินมาข้างหลังพลเอกประยุทธ์กระซิบกระซาบบางอย่างพลเอกประยุทธ์พูดกับที่ประชุมว่าผมขอเวลา สองถึงสาม นาทีที่ประชุมอนุมัตินะครับที่ประชุมเฮอีกครั้งหนึ่งด้วยบุคลิกที่น่ารักของท่านก็น่าจะหมายถึงพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์นายสุเทพและนายจตุพรสามคนไปยืนคุยกับ ไปยืนคุยกันที่มุมห้องนะฮะออกไปจากผู้อื่นไม่ได้ยินเสียงเขาคุยอะไรกัน แต่เห็นหน้าตาพยักพเยิด รับถ้อยรับคำกัน ต่อหน้าผบ.ทบ.นายจตุพรก็พูดจาสงบเสงี่ยมเรียบร้อยทั้งสามคนคุยกันแค่ สองสาม นาทีตามที่ขอเสร็จทุกคนก็กลับมานั่งที่โต๊ะของตน เขาบอกว่าห้องน้ำสกปรกนะฮะห้องน้ำสโมสรสกปรกใครน่าดูแลให้ให้ปรับปรุงหน่อยที่ประชุมก็ฮาคลืนนะครับกับความพูดของผบ.ทบ.ไม่มีใครนึกว่าอีกไม่กี่นาทีจะไม่มีเสียงหัวเราะอะไรอีกแล้ว นาทีนี้ผมขอยึดอำนาจ มันอึดอัดไปทั่วนะจะไปทางนี้ก็ติดไปทางโน้นก็ติดจะเลือกตั้งก็ไม่ได้เลือกไปคนก็ไม่ยอมรับรัฐบาลอยู่คนก็ชุมนุมประท้วงไม่สงบเสียทีแล้วจะเอาอย่างไรกันดีกันล่ะนี่พลเอกประยุทธ์เปรยนะครับในบันทึกนะฮะผมขอเสนอความเห็นท่านผบ.ทบ.ประกาศกฎอัยการศึกแล้วตอนนี้เหมือนจมน้ำไปครึ่งตัวหากท่านตัดสินใจใช้กำลังทหารอีกก็จะเหมือนการจมน้ำเต็มตัวท่านควรอาศัยการประกาศกฎอัยการศึกเพื่อผลักดันให้มีการเลือกตั้งให้สำเร็จเพื่อให้ตัวเองพ้นจากน้ำนี่คุณวีระวีรการมุสิกพงศ์นะครับตัวแทนนปชกล่าว พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ต้องมาสอนผมเรื่องว่ายน้ำผมรู้ผมว่ายเป็นตั้งแต่เด็กแล้วที่ประชุมก็ฮาคลืนอีกครั้งหนึ่งคุณวีรการจึงเงียบไปนะครับ คำพูดของสิ่งที่ได้ยินถัดมาก็คือรัฐบาลจะทำอย่างไรยอมลาออกไหมนี่ฮะพลเอกประยุทธ์ถามไปยังคุณชัยเกษมที่เป็นตัวแทนรัฐบาลนายชัยเกษมตัวแทนรัฐบาลตอบอย่างเหยาะแยะไม่เต็มปากเต็มคำเนื่องจากไม่ใช่ผู้มีอำนาจเต็มที่จะมาบอกว่ายอมลาออกหรือไม่ลาออกและอาจต้องประเมินสถานการณ์นะฮะ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะตนคิดว่าทหารคงไม่ยึดอำนาจ คงไม่ลาออกนะครับนี่ฮะก็คือสิ่งที่อาจารย์สมชัยอ้างคำพูดของคุณชัยเกษมว่าคงไม่ลาออกนะครับทุกคนในที่ประชุมเริ่มนิ่งกับคำถามเชิงรุกของผบ.ทบ.และเริ่มเดาเหตุการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมาพลเอกประยุทธ์ถามไปยังคนอื่นๆมีใครเห็นอะไรไหมทุกคนนิ่งนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็มีคำถามว่าไงรัฐบาลยอมลาออกหรือไม่เป็นคำถามลุกคาดถูกถามเป็นครั้งที่สองนายชัยเกษมเอนตัวไปข้างหลังเป็นภาษาท่าทางเชิงป้องกันตัวและบอกว่านาทีนี้ยังคงไม่ลาออกหรอกครับพลเอกประยุทธ์ซึ่งนั่งอยู่หัวโต๊ะโน้มกายไปข้างหน้าถ้าเช่นนั้นผมก็ไม่มีทางเลือกเพื่อให้บ้านเมืองสงบนาทีนี้ผมขอยึดอำนาจทุกคนในห้องอยู่ในห้องนี้นะไม่ต้องไปไหนกกตไม่เกี่ยวสวไม่เกี่ยวออกไปครับนี่ก็คือคำพูดวรรคทองนะครับที่มาจากบันทึกของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรหนึ่งในกกตสำหรับเหตุการณ์ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนที่จะนำมาสู่การออกแถลงการณ์ของทางคสช.นะครับตั้งแต่ฉบับแรกเรื่อยมาครับนี่ก็คือสิ่งที่หยิบยกมาเพราะว่าเวอร์ชั่นสำหรับการตอบโต้การพูดคุยกันในการประชุมเจ็ดฝ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่สโมสรกองทัพบกมันมีหลายเวอร์ชั่นนะครับมีการพูดถึงกันเยอะแต่ว่าก็เอาเวอร์ชั่นของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรมาพูดถึงก็แล้วกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยใครสนใจก็ไปดูในบันทึกลับของอาจารย์สมชัยนะครับก็จะมีรายละเอียดที่ละเอียดยิบเลยขณะเดียวกันก็ไปดูบันทึกหรือไปดูเรื่องราวข่าวคราวความเห็นของคนอื่นๆนะครับตั้งแต่อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอปทาคุณใจเกษมนิติสิริณัฐวุฒิใสเกื้อนะครับรวมไปจนกระทั่งคนอื่นๆที่อยู่ในวงหารือกันเจ็ดฝ่ายด้วยนะครับ เอากันเท่านี้แหละนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ คุยเคาะเจาะเวลาหาอดีตนะครับผมประจักษ์มุกม่วงสาและทีมงานขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าประเด็นในเชิงความทางการเมืองโดยทั่วไปไม่มีอะไรที่เป็นประเด็นใหญ่นะครับผมจะเริ่มต้นสำหรับคดีดังเรื่องของคนดังในอดีตจะมานำเสนอผ่านทางรายการนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ